มื้อนี้มื้อนี้เปลี่ยนเมนูเป็นข้าวเจ้าเด้อ
เนี่ยคือบ่สวยเจียวลงมาน่ะ
มื้อนี้เชฟ เชฟเพิ่นเขาเอิ้นอิหยังนี่เฮ้ย
หมูเพิ่นว่า
บ่ได้ผัดกะเพราบ่นี่
อืมอืม เมียตัวว่าหมูตัว
หมูอยู่เขาเอิ้นว่าเฮ็ดอิหยัง
ลาบลาบตอบถูกไหมลาบว่าหมูแล้ววะ
หมูก็ยังว่าหมู
หมู หมู บ่เถียงดอกบ่เถียงดอก
ยังบ่ได้ได้หมู
มื้อนี้มีเมนูผัดกะเพรา ข้าวเจ้า
แต่ว่าพริกขาว
ข้าวเจ้าเชฟ
พริกพริกเขียว
เชฟเพิ่น เมาคือเก่าหั่นล่ะเบิ่งที่ ขวดใหญ่หนึ่งเลยเพิ่นเอา ที่พูด เบิดมื้อแลงนี่เว้าบ้าแล้วบัดนี้กินเบิดบ่นี่ เบิดอยู่บ่ขวดนี่
แก้วว่าเหมิดแก้วว่า
เฮ้ย
ตัวแก้วอ่านะ อ่ะปลาปิดไป
บักแบนหนึ่งก็ บ่ได้ถอนเถิงเนาะ
อืม
บ่บ่ว่าจั่งใดบ่ว่าออกซอยบ่ว่าเนาะ
อืมบ่ว่าออกซอยพ่อแม่ด้วย
อือกินเบิดแล้วก็หนีปานนี้ถอนเว้ย
อ่าเพิ่นว่าอืม
อือ นอนบ่หลับเบิดคืนมึงงานนี่ว่า
นี่พี่น้องมันหลับ
ของสั่งหยังบ่สั่งสั่งโดก็
อืม
โดไม่รู้ลม
มันสิไปหลบน้ำไผเดี๋ยวนี้ไม่ให้เราหลบอยู่นี่ ขันแย่งก็บ่มาเถื่อ
มีเพิ่นนี่ก็กินข้าวเหนียวเด้อ เออข้าวเจ้า นี่ตัวนี้ ขวดใหญ่หนึ่ง เมนูแบบใหม่ครับมื้อนี้ หมู เอื้อนเศษหมู อืม อืมครับหมูมันก็ก้างไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ละคน
ยังไม่ยัง
ร่มยามคืนบ่ว่าดอกแต่ว่าร่มกลางเว็นนี่โอ้ยขี่รถลำบากแฮง
อืม สั่นลาบ่มีบ่
อือ
เวลาบ่มีสั่น
ข้าวเหนียวบ่ใส่ซ้อนตั่ว
อืมเนาะ เดี๋ยวบ่สดบ่เนาะ
อืม
อืมมันบ่สดเด้อ
คุยคุย เพิ่นสิกินง่ายๆคุยเอา
ยังมันยังบ่กิน
อืม
ยังมันยังบ่กิน
บ้า ไปแบบกูบ่กิน
มื้อนี้กับข้าวเมนูง่ายๆ กินแต่ลาบก้อยหลายเพิ่นว่าเปลี่ยนบรรยากาศแหน่ ยามใดก็ลาบก้อยลาบก้อย
ข้าวเราก็บ่อุ่นกินเฉยเลย
เขาสิเป็นหยังเหมือนเป็นหยังกูบ่อยวุ่นอยู่บนมูล
มันกินหอนๆนี่ก็บ่
อืม
อืมตัวเล็ก
ข้าได้ฟังมึงเว้าเพื่อนมันเลยลืมเลย นั่งฟังมึงเว้า
เราบูนยังแล้วตัว
มีสาวก็อุ่น เอาเนื้อมันขึ้น
สองก็อุ่นแล้วว่าสิอุ่นยังดูได้เนาะ
แซ่บคือเก่า
อืม
อันเมนูนี่
จะเห็นบ่กลัวบักจ้าตัวลงบ่มันอยู่ไส
เป็นเขาสองผ่าน
ฮะ
มันขี่รถไป มันบ่เห็น